เช้าวันหนึ่งในหอพักที่ค่อนข้างเก่าและโทรมโอ๊ตยังนอนอยู่บนเตียงที่เต็มไปด้วยเสื้อผ้าสกปรกและขยะที่เกลื่อนกลาดเขาลืมตาขึ้นมาเพียงแค่พยายามจะกดปิดนาฬิกาปลุกที่ดังไม่หยุดเป็นอีกวันหนึ่งที่เขาจะใช้เวลาอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์จนลืมเวลาจนห้องต้องกลายเป็นเหมือนหลุมดำแห่งความขี้เกียจ เอออีกแป๊บเดียวเขาพูดกับตัวเองก่อนจะห่มผ้าห่มทับตัวและหันหลังกลับไปนอนต่อแต่แล้วเสียงเคาะประตูที่ดังอยู่ข้างนอกก็ทำให้เขาเริ่มรู้สึกหงุดหงิด โอ๊ตเปิดประตูหน่อยเสียงของนุ่นดังขึ้นอย่างชัดเจนนุ่นคือสาวที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ห้องข้างๆเธอเป็นคนที่มีชีวิตชีวาและเต็มไปด้วยพลังบางครั้งโอ๊ตก็รู้สึกอิจฉาเธอเล็กน้อย เขาลุกขึ้นอย่างขี้เกียจและเดินไปเปิดประตูพบกับนุ่นที่ยิ้มแย้มอยู่ข้างนอกสวัสดีค่ะขอโทษที่มารบกวนแต่เห็นห้องคุณดูรกมากเลยคิดว่าคุณอาจจะต้องการความช่วยเหลือ โอ๊ตมองห้องของตัวเองอย่างอับอายไม่เป็นไรครับผมยังพอจัดการได้เขาไม่แน่ใจว่าคำตอบของเขานั้นดูดีหรือเปล่าแต่เขารู้สึกอยากซ่อนความซกมกนี้เอาไว้ ไม่หรอกค่ะฉันมีไอเดียจะเปิดร้านกาแฟเล็กๆอาจจะช่วยกันทำอะไรสนุกๆได้นุ่นพูดด้วยความตื่นเต้น โอ๊ตเริ่มรู้สึกสนใจเขามองตาของนุ่นที่เต็มไปด้วยความฝันและความหวังร้านกาแฟน่าสนใจจัง ใช่ค่ะถ้าคุณช่วยฉันทำความสะอาดห้องนี้ฉันอาจจะให้คุณไปช่วยที่ร้านด้วยนะนุ่นยิ้มแล้วทำท่าทางชวนเชื่อ โอ๊ตลังเลอยู่พักหนึ่งแต่ในใจเขาเริ่มรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นสิ่งที่ดีโอเคช่วยกันทำก็ได้ ในขณะที่นุ่นเริ่มจัดการกับข้าวของในห้องโอ๊ตรู้สึกประหลาดใจที่เขากำลังทำความสะอาดห้องของตัวเองอย่างเต็มที่การได้ช่วยนุ่นทำให้เขารู้สึกดีขึ้นและในที่สุดเขาก็เริ่มเห็นภาพของอนาคตที่สดใสกว่าที่เคยเป็นมา เอาไว้เสร็จแล้วเราค่อยไปดื่มกาแฟที่ร้านกันนะ นุ่นพูดขณะที่ยิ้มให้เขาซึ่งทำให้โอ๊ตรู้สึกหัวใจเต้นแรงขึ้น เมื่อการทำความสะอาดดำเนินไปความรู้สึกขี้เกียจก็เริ่มถูกแทนที่ด้วยความตื่นเต้นเขาเริ่มมีความหวังว่าวันหนึ่งเขาอาจจะมีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกับนุ่นมากขึ้น และอาจจะมีความรักที่รออยู่ที่ปลายทางนี้หลังจากที่นุ่นช่วยโอ๊ตทำความสะอาดห้องจนเรียบร้อยทั้งสองนั่งพักอยู่บนเตียงของโอ๊ตที่ดูสะอาดขึ้นมากพวกเขาพูดคุยกันอย่างสนุกสนานเกี่ยวกับชีวิตประจำวันและความฝันของแต่ละคน คุณโอ๊ตเคยคิดไหมว่าถ้าเปิดร้านกาแฟแล้วจะทำอะไรบ้างนุ่นถามขณะจิบชาที่เธอนำมา โอ๊ตทำท่าคิดเออก็คงจะมีคนมาเยอะสินะถ้าร้านดูน่าสนใจ ใช่ค่ะและฉันคิดว่าจะมีเมนูพิเศษที่ใช้วัตถุดิบจากสวนหลังบ้านด้วยนุ่นพูดด้วยความกระตือรือร้นคุณอาจจะช่วยออกแบบเมนูได้นะ ผมทำได้เหรอโอ๊ตรู้สึกประหลาดใจและนิดหนึ่งก็รู้สึกไม่มั่นใจเขาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีความสามารถขนาดนั้น ทำไมจะไม่ได้ล่ะคุณแค่ต้องเปิดใจและลองดูนุ่นยิ้มให้เขาทำให้โอ๊ตรู้สึกอบอุ่น ถ้าอย่างนั้นผมจะลองดูเขาพูดอย่างมั่นใจมากขึ้นแต่ต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่ค่อยมีประสบการณ์ ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเริ่มจากศูนย์ทั้งนั้นเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนุ่นกระตุ้นเขา หลังจากนั้นไม่นานนุ่นเสนอให้โอ๊ตไปช่วยที่ร้านกาแฟในวันหยุดสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้เขารู้สึกตื่นเต้นและกลัวในเวลาเดียวกันแต่ความรู้สึกนั้นก็ไม่ได้ทำให้เขาลังเล เมื่อวันหยุดมาถึงนุ่นพาโอ๊ตไปที่สถานที่ที่เธอเลือกไว้ร้านกาแฟเล็กๆที่อยู่ในย่านที่มีผู้คนเดินผ่านไปมา ซึ่งทำให้โอ๊ตรู้สึกเหมือนกำลังเข้าสู่โลกใหม่ นี่คือที่ที่เราจะเริ่มต้นนุ่นพูดด้วยความภูมิใจ โอ๊ตมองไปรอบๆรู้สึกตื่นเต้นกับบรรยากาศและความมีชีวิตชีวาของร้านมันสวยมากเลย เราเริ่มจากการตกแต่งร้านกันก่อนเลยดีกว่านุ่นกล่าวอย่างกระตือรือร้นก่อนจะเริ่มต้นแบ่งงานให้กับโอ๊ต ระหว่างที่ทั้งสองทำงานร่วมกันโอ๊ตรู้สึกเหมือนกำลังค้นพบด้านที่ดีในตัวเองเขาเริ่มมีความคิดสร้างสรรค์และรู้สึกว่าความขี้เกียจที่เคยมีเริ่มหายไป โอ๊ตมาช่วยจัดโต๊ะตรงนี้หน่อยค่ะนุ่นเรียกเขา ครับเขาตอบกลับด้วยรอยยิ้ม ในขณะที่จัดโต๊ะโอ๊ตสังเกตเห็นนุ่นที่ทำงานอย่างมีความสุขและเต็มไปด้วยพลังเขาตระหนักว่าเขาเริ่มรู้สึกชอบเธอมากขึ้นเรื่อยๆและความรู้สึกนั้น ทำให้เขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปร้านกาแฟเริ่มมีลูกค้าเข้ามาอย่างต่อเนื่องโอ๊ตช่วยนุ่นทำเครื่องดื่ม และจัดการลูกค้าแม้ว่า เขาจะยังไม่เชี่ยวชาญมากนักแต่การได้ช่วยเธอทำให้เขารู้สึกมีความหมาย คุณทำได้ดีมากเลยนุ่นยิ้มให้เขาหลังจากที่โอ๊ตทำกาแฟสำเร็จ ขอบคุณครับเขาตอบด้วยความภูมิใจ ในค่ำคืนที่มืดมิดหลังจากที่ร้านปิดแล้วนุ่นชวนโอ๊ตไปเดินเล่นในสวนสาธารณะใกล้ๆพวกเขานั่งลงบนม้านั่งไม้และพูดคุยกันเกี่ยวกับความฝันและเป้าหมายในชีวิต คุณคิดว่าถ้าต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นเราจะทำได้หรือเปล่านุ่นถามด้วยแววตาที่จริงจัง ถ้าเราไม่ลองทำเราก็จะไม่มีวันรู้ใช่ไหมโอ๊ตตอบอย่างมั่นใจและผมคิดว่าผมพร้อมจะลองดูแล้ว นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ทั้งสองคนเริ่มต้นด้วยกันทั้งคู่เดินกลับบ้านในค่ำคืนที่มีดาวเต็มฟ้าพร้อมกับความหวังและความฝันที่กำลังเริ่มต้นขึ้น หลังจากคืนที่น่าตื่นเต้นในสวนสาธารณะโอ๊ตและนุ่นเริ่มทำงานที่ร้านกาแฟร่วมกันบ่อยขึ้นในแต่ละวันเขาสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเองทั้งในด้านการทำงานและความรู้สึกที่มีต่อเธอความรู้สึกที่ชอบนุ่นเริ่มชัดเจนขึ้นในใจเขา วันนี้คุณโอ๊ตทำได้ดีมากนุ่นพูดขณะที่ช่วยเขาทำความสะอาดโต๊ะในร้านลูกค้าชอบกาแฟที่คุณทำมาก โอ๊ตรู้สึกภูมิใจและอายไปพร้อมกันขอบคุณครับก็แค่ทำตามสูตรที่คุณสอน ไม่หรอกความตั้งใจและรอยยิ้มของคุณสำคัญมากนุ่นยิ้มให้เขาซึ่งทำให้หัวใจของโอ๊ตเต้นแรงขึ้น เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วพวกเขาใช้เวลาทำงานร่วมกันและช่วยกันตกแต่งร้านอย่างสนุกสนานจนในที่สุดร้านกาแฟเล็กๆก็เริ่มมีลูกค้าเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ เราควรมีเมนูพิเศษในวันเสาร์นี้นุ่นเสนอในระหว่างที่พวกเขานั่งอยู่ที่ร้านในวันศุกร์ ได้เลยผมคิดว่าควรทำเมนูที่ใช้วัตถุดิบสดใหม่จากสวนโอ๊ตตอบอย่างมั่นใจ นุ่นเห็นเขามีไอเดียจึงถามต่อ คุณมีไอเดียอะไรบ้าง โอ๊ตเริ่มเล่าไอเดียเมนูพิเศษที่เขาคิดขึ้นทั้งกาแฟผสมสมุนไพรและขนมหวานที่ใช้ผลไม้สดจากสวน ซึ่งนุ่นดูตื่นเต้นมาก อันนี้น่าสนใจมาก เราควรทำกันเลยนะ ในวันเสาร์นั้นร้านกาแฟของพวกเขาเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้น เมนูพิเศษที่พวกเขาทำร่วมกันได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากลูกค้าโอ๊ตรู้สึกตื่นเต้นกับความสำเร็จนี้ และมันทำให้เขาเห็นว่าการทำงานร่วมกับนุ่นนั้นทำให้เขามีความสุข ดูเหมือนว่าเราจะได้ลูกค้าเยอะในวันนี้นะ นุ่นพูดด้วยรอยยิ้ม ใช่ครับ ขอบคุณที่เชื่อใจผมนะ โอ๊ตตอบด้วยความจริงใจ แต่ระหว่างที่ร้านคึกคักลูกค้าหลายคนเริ่มสังเกตเห็นความสัมพันธ์ที่สนิทสนมของทั้งสองทำให้เกิดความสงสัยในใจของพวกเขา ในคืนที่ร้านปิดโอ๊ตและนุ่นนั่งอยู่ที่ม้านั่งในสวนสาธารณะเหมือนครั้งก่อน วันนี้เป็นวันที่ดีมากเลย นุ่นพูดด้วยความสุขผมรู้สึกดีมากที่ได้ทำงานร่วมกับคุณ ฉันก็เหมือนกันค่ะ นุ่นยิ้มและมองตาโอ๊ต คุณรู้ไหม คุณทำให้ฉันเห็นว่าความฝันสามารถเป็นจริงได้ โอ๊ตรู้สึกประหลาดใจจริงเหรอ ผมแค่ช่วยคุณทำตามฝัน ไม่ใช่แค่ช่วยค่ะแต่คุณทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่อยู่คนเดียว และความฝันของเราสามารถเป็นจริงได้ถ้าเราทำมันด้วยกัน นุ่นพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง โอ๊ตรู้สึกซาบซึ้งใจและตอบกลับ ผมรู้สึกเหมือนกัน และผมก็เริ่มคิดถึงความฝันของตัวเองด้วย เมื่อพูดถึงความฝัน โอ๊ตตัดสินใจเปิดเผยความรู้สึกที่มีต่อเธอ นุ่นผมรู้ว่าผมไม่ได้เป็นคนที่ดีมากนัก แต่ผมเริ่มชอบคุณ นุ่นนิ่งไปพักหนึ่งก่อนจะตอบ ฉันก็ชอบคุณเหมือนกันค่ะคุณโอ๊ต ความรู้สึกทั้งสองที่ตัดสินใจพูดออกมาทำให้บรรยากาศรอบตัวพวกเขาเต็มไปด้วยความหวานและอบอุ่น พวกเขานั่งอยู่ข้างกัน พร้อมรอยยิ้มที่ไม่อาจซ่อนเร้นได้ ผมจะพยายามเป็นคนที่ดีขึ้น เพื่อให้คุณเห็นว่า ผมสามารถเป็นคนที่เหมาะสมกับคุณ โอ๊ตพูดอย่างจริงจัง และฉันจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอค่ะ นุ่นตอบกลับอย่างมั่นใจ คืนที่มืดมิดนั้นกลายเป็นคืนที่พิเศษที่สุดในชีวิตของโอ๊ตเพราะเขาไม่เพียงแค่เริ่มต้นใหม่ ในด้านการทำงานแต่ยังเริ่มต้นใหม่ ในด้านความรักที่เขาไม่เคยคาดหวังมาก่อน หลังจากคืนที่เปิดเผยความรู้สึกระหว่างโอ๊ตและนุ่นทั้งสองเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ของพวกเขาความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันทำให้พวกเขามีกำลังใจในการทำงานและเติบโตไปด้วยกัน ในวันจันทร์ที่สดใสร้านกาแฟเริ่มเปิดทำการตามปกติโอ๊ตและนุ่นทำงานร่วมกันอย่างราบรื่นและเต็มไปด้วยรอยยิ้ม วันนี้มีลูกค้าเยอะนะนุ่นพูดพลางยิ้มขณะทำกาแฟ ใช่ครับ เหมือนว่าชื่อเสียงของร้านเราจะเริ่มดังขึ้นแล้ว โอ๊ตตอบด้วยความตื่นเต้น ในขณะที่พวกเขากำลังยุ่งอยู่กับการทำกาแฟลูกค้าก็เริ่มมาที่ร้านอย่างต่อเนื่อง แต่ในจังหวะที่กำลังยุ่งกันอยู่นั้น โอ๊ตสังเกตเห็นว่ามีลูกค้าหนึ่งคนที่มีท่าทางแปลกๆเขาดูเหมือนจะจับตามองนุ่นอย่างตั้งใจ นุ่นคุณดูเหมือนจะมีแฟนคลับ โอ๊ตพูดพร้อมชี้ไปที่ลูกค้าคนนั้น นุ่นหัวเราะเบาๆ อาจจะเป็นลูกค้าประจำที่ชอบกาแฟของเราก็ได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปลูกค้าคนนั้น เริ่มเข้ามาคุยกับนุ่นบ่อยขึ้น เขาเป็นชายหนุ่มที่ดูภูมิฐานชื่อว่าเคน ซึ่งมักจะมาที่ร้านบ่อยๆ และเริ่มแสดงออกถึงความสนใจในนุ่น โอ๊ตเริ่มรู้สึกไม่สบายใจเมื่อเห็นนุ่นพูดคุยกับเคนอย่างสนุกสนานความรู้สึกที่เขามีต่อเธอเริ่มตึงเครียดขึ้น เพราะเขายังไม่มั่นใจว่าเธอมีความรู้สึกต่อเคนหรือไม่ ในวันหยุดสุดสัปดาห์โอ๊ตและนุ่นกำลังจัดเตรียมงานกิจกรรมพิเศษ ในร้านเพื่อดึงดูดลูกค้าเข้ามาแต่เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงความคิดที่วงเวียนอยู่ในหัวได้ นุ่นคุณคิดว่าเราจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อดึงดูดลูกค้า เขาถามพลางพยายามจะเปลี่ยนหัวข้อจากเคน อืมอาจจะจัดโปรโมชั่นหรือทำเมนูพิเศษอีกครั้ง นุ่นตอบด้วยความตั้งใจ แล้วคุณล่ะคิดว่าเราควรทำอะไรดี โอ๊ตพยายามคิดถึงสิ่งอื่นๆที่จะทำได้ หรือเราสามารถทำการตลาดออนไลน์เพื่อโปรโมทร้านได้ แต่เขากลับรู้สึกว่าความคิดของเขายังไม่เพียงพอ ในค่ำคืนที่ร้านปิดนุ่นและโอ๊ตนั่งคุยกันในสวนสาธารณะเหมือนเดิม แต่บรรยากาศกลับไม่เหมือนเดิม นุ่นคุณคิดยังไงกับเคน โอ๊ตถามอย่างระมัดระวัง เคนเหรอ เขาก็เป็นลูกค้าที่ดีนะแต่ก็แค่ลูกค้าคนหนึ่งเท่านั้น นุ่นตอบพลางยิ้ม แต่ดูเหมือนเขาจะสนใจคุณมาก โอ๊ตพูดด้วยน้ำเสียงกังวล ฉันรู้สึกขอบคุณเขาที่ชอบกาแฟของเราแต่ไม่เคยคิดอะไรไปมากกว่านั้น นุ่นตอบอย่างชัดเจน โอ๊ตรู้สึกโล่งใจแต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้ว่า ต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อแสดงให้เธอเห็นว่า เขายังมีความรู้สึกต่อเธอ คุณคิดว่าผมควรทำอย่างไรให้คุณเห็นว่า ผมตั้งใจที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของเราแน่นแฟ้นขึ้น โอ๊ตถาม แค่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันและทำสิ่งที่เรารัก นุ่นตอบ และให้กำลังใจกันไปตลอด เมื่อกลับมาที่ร้านในวันถัดไปโอ๊ตตัดสินใจจะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เขาจัดเตรียมเซอร์ไพรส์เล็กๆ โดยการทำเค้กให้กับนุ่นในวันเกิดของเธอที่จะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ผมจะทำให้คุณประหลาดใจ เขาพูดกับตัวเองด้วยรอยยิ้ม ในวันเกิดของนุ่นโอ๊ตได้จัดงานเล็กๆที่ร้าน โดยมีเพื่อนๆและลูกค้าประจำของร้าน มาร่วมกันทุกคนร้องเพลง Happy Birthday ให้กับนุ่น และโอ๊ตก็ได้นำเค้กที่เขาทำขึ้นมาเพื่อเธอ สุขสันต์วันเกิดนะนุ่นเขาพูดด้วยความตื่นเต้น เมื่อเขานำเค้กออกมา นุ่นมองเค้กด้วยความประหลาดใจ คุณทำเค้กให้ฉันเหรอ น่ารักมากเลย ใช่ครับ ขอให้คุณมีความสุขในวันเกิดนี้ โอ๊ตกล่าว เมื่อทุกคนร้องเพลงและนุ่นเป่าลงบนเค้กทั้งสองได้มองตากัน และรู้สึกถึงความรักที่เริ่มเบ่งบานระหว่างพวกเขา นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้โอ๊ตมั่นใจว่าความรักที่เขามีต่อเธอ จะทำให้พวกเขาผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ หลังจากวันเกิดของนุ่นที่เต็มไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะโอ๊ตและนุ่นเริ่มมองเห็นอนาคตที่สดใสด้วยกันร้านกาแฟของพวกเขาเติบโตขึ้นเรื่อยๆและความสัมพันธ์ของพวกเขาก็เริ่มแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น วันหนึ่งขณะที่นุ่นกำลังจัดเตรียมเมนูใหม่โอ๊ตเดินเข้ามาในครัวพร้อมกับดอกไม้ดอกใหญ่ในมือนุ่นมีอะไรให้คุณประหลาดใจอีกแล้ว นุ่นหันกลับมามองด้วยความตกใจและดีใจดอกไม้สำหรับฉันเหรอ ใช่ครับฉันคิดว่าเราควรจะเฉลิมฉลองความสำเร็จของร้านเราโอ๊ตตอบพร้อมรอยยิ้ม ขอบคุณค่ะโอ๊ตคุณทำให้ทุกวันของฉันเต็มไปด้วยความหมายนุ่นพูดพร้อมยิ้มกว้าง เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาได้ทำงานร่วมกันมากขึ้นและทำให้ร้านกาแฟกลายเป็นที่นิยมในย่านนั้นแม้ว่าเคนจะยังคงมาที่ร้านเป็นครั้งคราวแต่โอ๊ตก็ไม่รู้สึกกังวลอีกต่อไปเพราะเขารู้ว่าความสัมพันธ์ของเขากับนุ่นนั้นมั่นคงและชัดเจน วันหนึ่งขณะที่พวกเขานั่งอยู่ในสวนสาธารณะหลังเลิกงานโอ๊ตรู้สึกถึงช่วงเวลาที่สำคัญเขาตัดสินใจที่จะเปิดใจอีกครั้งนุ่นฉันคิดว่าเราควรพูดคุยกันเกี่ยวกับอนาคตของเรา นุ่นมองเขาอย่างตั้งใจทำไมเหรอคุณมีอะไรในใจหรือเปล่า ผมหมายถึงร้านกาแฟของเรากำลังไปได้ดีและฉันก็รู้สึกว่าฉันไม่อยากใช้ชีวิตโดยไม่มีคุณเขาตอบอย่างจริงจัง โอ๊ตคุณหมายความว่าอะไรนุ่นถามด้วยความตื่นเต้น ฉันอยากให้เราเป็นมากกว่าคู่หูในธุรกิจฉันอยากให้เรามีอนาคตที่ดีด้วยกัน เขาเอื้อมมือไปจับมือเธอนุ่นคุณจะอยู่เคียงข้างผมตลอดไปไหม น้ำตาแห่งความสุขเริ่มไหลออกจากตาของนุ่นแน่นอนค่ะฉันก็อยากใช้ชีวิตกับคุณ งั้นคุณจะเป็นแฟนกับผมไหมโอ๊ตถามอย่างรอคอยคำตอบ ใช่ค่ะนุ่นตอบด้วยเสียงหวานฉันจะเป็นแฟนคุณตลอดไป เมื่อคำตอบนั้นหลุดออกมาจากปากของนุ่นโอ๊ตรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเขาโอบกอดนุ่นด้วยความรักที่เต็มเปี่ยมในใจและพวกเขาได้แชร์ช่วงเวลาที่อบอุ่นนั้นท่ามกลางแสงดาวในคืนที่มืดมิด ในวันที่ผ่านไปร้านกาแฟของพวกเขายังคงเติบโตและความรักที่มีต่อกันก็ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆโอ๊ตเรียนรู้ที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นไม่เพียงเพื่อเธอแต่เพื่ออนาคตของทั้งคู่ และในที่สุดพวกเขาก็ได้ตัดสินใจร่วมกันที่จะขยายร้านให้ใหญ่ขึ้น โดยนำไอเดียและความรักใส่ลงไปในทุกๆการทำงานความฝันของพวกเขาเริ่มเป็นจริงทั้งในเรื่องธุรกิจและความรัก เราจะทำให้ร้านนี้เป็นที่ที่ทุกคนรักนุ่นพูดด้วยรอยยิ้มขณะที่โอ๊ตจับมือเธอแน่น ใช่ครับและที่สำคัญเราจะทำมันด้วยกันโอ๊ตกล่าวด้วยความมั่นใจ และในที่สุดทั้งสองคนก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความรักความฝันและการสนับสนุนซึ่งกันและกันโดยไม่ลืมว่าเมื่อครั้งหนึ่งพวกเขาเคยเริ่มจากความขี้เกียจและซกมกแต่วันนี้พวกเขากลับกลายเป็นคู่รักที่ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้